ก็มีเศษขวดนะครับ แล้วก็มีเศษอาหาร
แม่ ปากลาไม่ได้เศษอาหารมาพร้อมเด้เดี๋ยวนี้
เศษอาหาร
<laughs> พอดีนั่นละแม่ป่าแล้วจมหิวอยู่พอดี
เราก็พากันไปขอท่านครับ ได้เงินมาวัง60กว่าบาทนี่แหละแม่
60กว่าบาท
ครับ
ทางนี้ได้ยังบ่นี่ น้อย
ได้เกิบ ไปหาเกิบมาแม่เบิ้งเกิบสวยบอเบิ้งหลานจะใส่ยางให้เบิ้งแม่เบิ้ง
เอาอีลาได้มากิ้งเดียวนั่นติลูก
แมนมันมีกิ่งเดียว
มันคนละได้ละละ
ลูกสาวลาเจ้าได้เกิบมากิ้งเดียวแม่
หลานได้ทองมานำนี่
ท้องเทียหรือท้องปลอมลูก
ให้ไอ้เบิ้งต้นดูเคยเบิ้งก็เป็นดอก
แม่
มันหลอก
แม่ครับ มันคือท่องทาสเด็จแต่
เอา
โอ้จะมาหลอกคนเดียวล่ะ
เก็บได้
บ่เป็นท่องแท้ดอก
ท่องเอียงมาเขียว
ท่องหยังสนะ
ท่องปลอมข้างๆนี่
โอ้ยเนาะ
เก็บได้
เก็บได้แต่แท้ก็เก็บได้ท่องปลอมดอกแม่
พงศกร
ครับ
ได้มา60 บาทเฮ็ดจังได้สิกินคู่เขียวกันลูก
แม่จะพูดว่าจังใดเนาะครับนั่งตากแดดจะว่านาดำนาไม่เบิด ตะวันน้องนี่ตี ว่าซอยมุผมไปขอท่านจังเม็ดผมบอกว่ามาเต้นมาแสดงให้คนเบิงแน่พ่อเพิ่นได้เหลือตน
มันพากันแต่งตัวนี่บ่เฮ็ดการเฮ็ดงานบ่ไปเต้นให้อ้ายติ
ตบ
แม่หนูสวยบ่
แม่
ไปแล้วข้านเนาะ
ตบไปมือเป็นเว้นมาก มันไปหาคุยขยะหาตะของใส่ของสอยเส้นของ
แค่นะแม่หนูใส่สอยเพชรน้ำงามบอสองเส้น
ขยง
แม่ก็หมูหนูก็มี
แม่
เครื่องประดับหนูก็ได้
สอยเพชรมันก็ไปแกะมาจากเกือบเขาดินั่น บอกว่าถิ่ม
แม่นาฬิกาหนูก็สวยสวย
หนูก็มีคือกันนาฬิกา
เอาเราบ่พากันได้เงินเลยดี
แม่บอกให้ไปหาเงินบ่ได้ให้ไปหาของได้ดอก
ตั้งแต่ขยะขวดได้แม่กับหูจักจับบ่เนี่ยสู้หูจักจับบ่เนี่ยถามด้วย
แม่ป้าอย่าเฮ็ดหลาน
ว่าแม่กูซูนหรอบาทนี่
คอยบอกคอยสอนเอาแม่ป้า
เศร้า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 อย่าเถียงกันอย่าเถียงกันโอ้ยเนาะ สู้บักแม่ป้าสู้ดูนี่เบิ่งดู
ช่วยด้วยช่วยด้วย ดีบ้าดีบ้าดีบ้า
บอกกินยาผู้เศร้าดีก็บ่กิน
ศูนย์เทบัน
เอากินยาซะก่อน จำได้ว่านั่นผู้ใดนั่น
เอามันคืออีอยู่ในติ๊กต็อก
อีได
เอากินยา
กินยาแม่ป้ากินยา
นี่กินน้ำ
จะกินได้ยังไง
บ่ตายดอกบ่ตายดอกกินลงไป
ตายแน่
บ่ตายดอกแม่ป้าอุตส่าห์กินเอาเนาะ
มาคือสาวในติ๊กต็อก
ปะดอน ปะดอน
มาจ้าแม่ มาจ้า
ช่วยด้วยพี่
อิหยัง
แม่ยังอีก
พี่โนดมาแล้ว
เฝ้ากินเฝ้ากินโอ้ยโอ้ยกินลงไปยัง
ปาดโตมาปีนี้เขียวแล้วออกสามเหลี่ยมบุตรีนี่แม่
เอาสุภัตตา
นั่นเอาก็จำได้เร็ว
แม่ป้า
จำหลานได้บ่นี่
นัทวัน
เออผู้นี้ล่ะ
พวกสะกอนหลานรักของป้าตัวนี้
แม่ป้า
จำได้แล้วแม่
จังบ่ใส่เอาเกือบตัวเนี่ย
มึงอย่ามาหาดูถูกเกือบกูเด้อซัวกูสิเก็บได้เด้อกูตีกับพี่บ้าอยู่ข้างถนนเด้อจังเลยเกือบผู้หนีแม่นี่
เดี๋ยว
ไม่หยัง
มันยังมีผีบ้าเพราะเจ้ายืนติดประจำด้วยเถอะ
กูแย่งผีบ้ามาเด้อจังไหนกูนี่ช่วยได้หยังมาเนี่ยนี่
ก็ได้ขวดได้กระป๋องพ่อได้เอามาขายนี่ล่ะแล้วก็เศษอาหารจะที่กินได้บ่บุมันไปคุยมาได้ซ้ำนี่
กินได้อยู่หรอ
แม่ป้าผมอยากบอกว่าน้องนุ่มซุ่มแซงแต่ละคนนี่บ่เอาการเอางานบ่แล้วแต่ว่าการแต่งเนื้อแต่งตัวแม่รู้บ่ว่าตอนนี้นะแม่มีลูกสาวผมมีน้องสาวมันก็ห่วงเป็นธรรมดา
ก็ห่วงอยู่นั่นล่ะ
ย่านครับ
ย่านหยัง
ผมย่านซุปผีบ้าขอท่านที่อยู่ข้างๆเขาว่าสิชุดไปข่มขืนจังมือนี่
อุ้ยยอมค่ะไอ้คันเขาจิมาชุดหนูไปข่มขืนว่านั่นให้หนูมีอารมณ์รวมก็ได้
ไอ้ครับไอ้บ่คิดกัดกับบ่คิดกลับกันแน่บ่
คิดกลับกันจังไหน
เขาสิข่มขืนผีบ้าตัวพวกนี้
มันบ่ได้ข่มขืนดอกแม่ป้าเบิ่งแล้วมันสิเป็นไปทางเขาสิลากไปตีอยู่ข้างป่าพุ่นหลายก่อน
อย่าว่าให้น้อง
แม่ว่าหูจัก
การเป็นผู้หญิงก็ต้องรักสวยและงามก็เป็นธรรมดานั่นละ
ก็งาม
มันก็เป็นภูมิฐานของอันความเป็นผู้หญิงเนาะแต่ว่าครอบครัวเฮาน่ะมันถูกก็จังที่จังใดล่ะล่ะเอ้ยมันหาได้สำนีเอาสำนีละ
หนูหิวข้าวหิวน้ำ
หนูก็อดไปสักวันไอ้หัวแต่มา
ไอ้ก็เก็บเศษอาหารมาจากถังขยะได้อยู่
โอ้ยเนาะพวกสักก่อนมึงก็บอกไปตัวไปที่มึงบรีตวนน้องบ่เขากำลังไงเปลี่ยนเสียเปลี่ยนสาสิมาหากินเขาอยู่น้ำถังขยะจังไหน
แม่ป้าเจ้าก็แย่ย้อนเขานั้นถังขยะนี่ตัว
สูบบ่มุ่มกลับกันเนี่ยตี
มุมใด
มุมกลับไปไหน
กูเขียวร้อนย้อนหยังสันมึงมาบ่
ย้อนหยัง
ไงในบักบกตัวมันจะล้วนลงออกเขาสามเหลี่ยมปานนี้เนาะก็ย้อนไปเก็บของทางขยะกินตัวบ่ย่านหลานนี่มันเป็นบ้าอยู่นี่เห็นมา
บอกมันเนี่ยมันจะเอาเงินใจไปซื้อแต่ขอทานก็ได้60 บาทนึง
เอานี่แม่ป้า
60 บาทกว่าบาทมันจะซื้อยาเจ้ากับอีแม่ซะก็สบายอยู่น่ะ
เอาจังสี่แม่ยางไก่ในบ้านนี่เห็นป้ายเพิ่นติดรับสมัครคนงานอยู่บ้านอัน
บ้านเศรษฐีแม่นบ่แม่
บ้านเศรษฐีนะแม่
อีสุภัตตาก็จะมันบอกไปทั่วไปทีบเนาะเบิ่งลูกเบิ่งหลานเฮาแต่งโตเนี่ยไผสิมารับไปเฮ็ดงานอยู่บ้านอยู่ซองเขา
เพิ่นสิ
ก็สิบ่รับอยู่บ่ไปสมัครเบิ่งลองเบิ่ง
ข้าเรียกเตือลูกแต่ละคนจะเป็นแบบ
แม่ป้าขั้นเพิ่นขาดคนงานอีหลีเพิ่นกสิรับเฮาอยู่ดอกลองไปสมัครเบิ่งโลด
ที่สุดท้ายมันไปเก็บแค่ห่างมาแต่ใส่
แม่นกูบ่รับเมียมันต้องสิจูนมากับ
เปิดไฟดูเปิดไฟ
ลาเก็บได้อยู่ข้างทางมีหอดไฟ
เอาไฟตายแค่มีไฟนั่นเอา
แค้นบ่มีหูเป่ากับบ่ได้
เอามาหยังสละลูกมันเป่าบ่ได้น่ะนะ
กูหูจักแต่กีตาร์ไฟจะมีหอดแค้นไฟ
นี่ ไฟออกเลยนี่
จูลี่ หันมึงอย่าไปสมัครงานน้ำมูไอ้ายน่ะมึงเปลี่ยนรองเท้าครูไหม
เออ
ให้มันเสมอต้นเสมอปลายก็ดูเกือบสองกิ้งนั่น
มาเปลี่ยน
โอ้อย่าให้อย่าให้อย่าให้แล้วเอ่ยพาไปเก็บเอาไหมอีก
มึงอย่าเบ๋มึงอย่าเบ๋
เมียด
มันเป็นตาขี้เดียด
เดี๋ยวสิพาเอาไปหาเอาอีกจักกิ่งหนึ่ง
จูลี่
ให้มันคืน
จูลี่ฟังอ้ายเด้อ ตั้งแต่บ่เบรกกับเป็นตะขี้เดียดอยู่
มึงอีหนึ่งมันอีที่สองมันนี่
อีไหน
มึงมาคือสาวละวงซุปเปอร์มีงานมึงมา โอ้ยมึงอีที่สามมันนี่
เออ
ไอ้ว่าให้เจ๊
อันหนูนี่เก็บอันตุ่มหูเพชรได้จากอันหมอลำได้ไออันนี้หมอลำกับเฮ็ดเฮียคือกันหนูก็เลยรักเขามา
อายุหัวมึงคือบอกให้แม่ไปซื้อยาซะ
เออ
ให้หนูไว้ประดับผมซะ
มันก็โอเคอยู่ดอกถ้ามาเข็มขัดมึงแหม่
เอออย่าว่าให้น้อง
ใครมึงออกมาหอยยังกลางๆโอ้ยมึงแต่งตัวยังของสู
มันแมทกันแล้วแม่อายมันงามเร็วแม่ไอ้โมไอ้ว่าให้เจ้าหนูไปจังซี่นะ
เตะปากเอ
โอ้ย
เอามัน
น้องอย่าเฮ็ดน้อง
กูคัดเขียวแล้วแหละ
จังสี่เราเห็นว่ามันสิไปเหตุการณ์ให้งานใส่ได้มันสิไปจากแม่ได้ที
บอกเอาก็ได้ดอกแม่เอา อย่าพากันแม่ไปเบิ่งเอาลูกเจ้าเถอะแม่
ผมว่าไปแต่ซุมเฮาสองคนนี้เอาเขาไปบ่ได้ดอกเบิ่งดู
เออแม่ป้าว่ากลับไปแต่สูสามคนสู
ไปน้ำกันเมื่อนี้ละ
ให้มันไปน้ำอยู่บ่
ก็ได้ไปสู้นี่ก็ไปหาเป็นแม่บ้านเขาก็ไปหาเป็นคนสวนเอียงกันแล้วแต่ที่เขาเขียนป้ายติดบอกนะ
เขาบ่ได้ไปหาเสือไหมสิว่าเขาสิรับเขาบ่ได้
มันคือขาดคักแท้ละนี่เหรอ
อย่าดึง
อุ้ยเห็นหัวนมไหม
คือผมมีเสื้อผ้าใส่น้ำเขาละบัดนี้นะพงศกร
หันอันนี้สีสะโพกสิว่าได้มัดไว้ดอกนี่
ชมพู่อองตองอยู่ด้วยนี่อ๋อนี่ดำเนาะ
ไอ้บ่มีสุดใหม่ไปสมัครงานเขาสีจังไดล่ะล่ะ
เอาผมกับบ่มีกันล่ะไอ้
เขาสิไปจังสีซัมบ่
บ่ต้องห่วงเลยเรื่องชุดนั่นแหละ
จังไดล่ะป้า
แม่ป้าไปพ่อล้านเจ้าชุด
บ่
โอ้ยมีเงิน
สิเอาเงินไหนเศร้าแม่ป้า
แม่ป้าบ่ได้ว่าสิพาไปเจ้า
ไปหยัง
แม่ป้าสิพาไปลัก
อีดีเตี่ย
เออ
แม่ป้าจังไหนจะมาสอนให้ลูกเจ้าเป็นขโมยสันเด้
ยังจะไปเฮ็ดจังสั่น
บ่ต้องห่วงเลยแม่ป้าไปสู้มือไปเก็บขยะท่านสู้มือแม่ป้าหูจักเบิดว่าทางหนีไฟทางออกข้างล่างเขาเป็นจังไหน
โอ้ยโอ้ยโอ้ยแม่ป้าแม่ป้า เจ้าก็บอกเป็นทั่วทีบให้ตั้งแต่เป็นขอท่านกับไปแห้งเราสิไปหาลักของคนมันสิบ่ได้ถือติดคุกสันบ่
นิสัยไม่ดี
ไปลักใส่เหรอแม่ป้า
เอา
โอ้ย
เอาจังซี่แม่ป้ากะหูจักเขาอยู่อาจจะมีสุดที่แบบว่าเขาโละถิ่มแล้วก็ได้
ป้า
แม่ป้าสิไปเบิ้งให้
ป้า
แกเหอะ
เป็นกระเทยเขาก็ว่าซัวเหรอนี่จะเป็นโจรอีกบ่ได้เด้ป้า
ถูกไม่ไปว่าป้าทัว
บ่ได้เป็นโจร
ตอนนี้ต้องเอาชีวิตให้รอดก่อนเฮา
เออชุดสิไปสมัครบ่งานมันไม่เอา
ไปอยู่
ชุดสิใส่จังซี่เขาสิรับสูบ่
ถูก
เออ ชุดสิมัดใส่มัดผมแกะหน้าเป็นกะจังซี่ติ
ถูก
ใส่หาสแต็กติกระโปรงสีชมพู
ถูก
ใส่บ้าสแต็กติดกางเกงสีเขียวเขาสิรับสุตี
แม่ป้าแม่ป้า
แม่ป้ามึงได้ดิ แม่ป้ามึง
เจ้าว่าให้คอยว่างัน
แม่ แม่ป้าก็สร้างแล้วบ่ได้ย่านได้ล่ะ
เศร้าเศร้าเศร้าโอ้ยเนาะ
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
มุกกูอีหาฟอนอ้อมมึง สูงใจมุดตู่บอกนั่นแหน่สูเห็นว่าตู่นั่นอยู่นี่เป็นรักเป็นตัวจียานี่แหม่
เราเอ้ยนะทวัน
ให้กูบอกนั่นแหน่
เอ้ยนะทวันกับแม่ป้าที่ไปน้ำอยู่บ่ครับ
ให้กูบอกนั่นแหน่
กูก็ถามอีปอบมึงก็ตอบกูทำไม
มึงก็มาถามมาสิบอกว่าหยังกับว่ามาจ้าสี่
สิว่า
เปลือกโพดโฉให้กูบอกนั่นแหน่
แม่ป้า
ว่าหยัง
ถามแล้วว่าหันน่ะหลานถาม
ว่าหยัง
ถามว่าเฮาสิไปน้ำบ่
อือ
เอา
ซ้ำนั่นติ
สิไปน้ำบ่
อือ
สิว่าหยัง
อือ
เตะให้กูแน่นะสู
ตุนเอ้ย ไปไปน้ำกันมุสุคนนี่ล่ะลองไปสมัครเบิ่งฮะเทียบอันท่านเศรษฐีเพิ่นใจดี
เป็นหยังจะกวนแนวมีเล็บใช่เด้อ
เป็นหยังล่ะ
ตีน
นั่นเห็นบ่
แม่ป้าผมว่าให้แม่ป้าบ่ไปผมว่าสิยืมเกิบสิเนี่ย
มันจะลากเกิบหนู
ลองให้หลานใส่เบิ่งก่อน
อย่าเอาทออันนี้เกือบ
แม่ป้า
เกือบคู่ชีวิตเพิ่นอย่าเอาของเพิ่นไป
บ่แม่ผมสิยืมคู่นี้ฉันนี่เดี๋ยว
กูนี่ก็ไม่ได้ไปลากของอีเดียนมา
เอาสิซ้ำแม่ป้า ให้หลานลองใส่เบิ่งหาเธอมันใส่ได้
แม่ป้าผมยืมเนี่ย
เออมาให้
ยืมสุดก็ได้แบบนี้ไม่อยู่นี่
เดี๋ยวกูไปหาให้ในห้องมีอีกอยู่
โอ้ย ไปแต่สันนี่แม่เขาอยู่นี่สิไปน้ำกันเบิดนี่
ไปน้ำกันฮะเทียเพิ่น
กูบ่ไปนะ
แต่ว่าเอาจังสีเนาะแม่เนาะเขาต้องแต่งตัวอาบน้ำให้สะอาดสะอาดเดี๋ยวเพิ่นสิบ่รับเฮาเฮ็ดงาน
แม่น
จังสี่เพิ่นสิบ่รับแท้แน่นอนแม่ว่านี่เสียคาถา
ไปกับไป
หาอาบน้ำ
ไปหาอาบน้ำอาบน้ำไปหมดสุคนนี่ล่ะเด็กน้อยซุมนี่ก็ไปเด้อ
มามาแม่ป้าไป
แม่
ป้าไปอาบน้ำไปดู
จะไปหาซุดใหม่ๆข่อยน้ำเด้อจะเบิ่งซุดข่อยด้วยนี่
เอาลูกแม่
แล้วแม่สิไปเบิ่งให้ดอกลูก
ไปอาบน้ำ
ไปเฝ้าไปสั่น
ไป
เดี๋ยวเขาสิรับคนงานใหม่ก่อน
แม่พาแม่ป้าไปอาบน้ำก่อนสนะไปไปไป
มา ตุนน้ำก้นกูมา
บักลาพักกันเฝ้ามาเด้อ
อ้ายเฮ็ดหยังคือกินขี้เล็บบ่
เอาไม่ยังบัด
แกเล็บซื่อ
บ่ว่ามันหิวข้าวเลยกินขี้เล็บ
ก่อนนี้ที่คำชะโนดรักหวาน สองเราร่วมกันสาบานต่อหน้าศาลผู้พันสัญญา วอนผู้สีสุดโท เป็นสักขีพร้อมยาประทุมมาโปรดรับรู้ในคำสัญญา ก่อนจาก